ฮัลโหล โอเคจ้า แค่นี้ก่อนนะ พี่อยู่กับแฟน ใครโทรมาคะ น้องแนน น้องที่ออฟฟิศน่ะ เอ๊ใช่ที่โทรมาบ่อยๆหรือเปล่า ทำไมช่วงนี้เขาโทรมาบ่อยจังคะ เขามีปัญหาน่ะเลยโทรมาปรึกษา แค่พี่น้องกันน่ะ ไม่มีอะไรหรอก ฮึถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่น อาจจะต้องค่ะ เอออ แต่นี่มันสมัยไหนแล้ว พี่น้องกัน เฮ้อประสาท โทรมาประหนึ่งญาติเสียทุกชั่วโมง เป็นอย่างนี้มาจะสองอาทิตย์แล้ว ยังไม่รวมกับไลน์ที่ฉันแอบเห็นว่าเด้งมาตลอด วันแรกๆฉันก็เห็นใจนะ เขาคงมีปัญหาจริงๆ พออาทิตย์หนึ่งผ่านไป ฉันคิดว่าเขาคงไม่มีปัญหาหรอก แต่อยากมีปัญหามากกว่า ช่วงหลังๆมันเนี่ย ลง ไอ จี แท็กหาแฟนฉันจ้า พี่น้องอะไรจะอีผี ฉันจะไม่โทษแต่ฝ่ายนั้นฝ่ายเดียว ฉันต้องโทษคนของฉันด้วย ฉันเลยตัดสินใจถามเขาตรงๆอีกครั้งว่า คิดอะไรกับน้องเขาหรือเปล่า เขาตอบกลับมาว่า ไม่ได้คิด ฉันคิดมากไป ฉันเลยบอกเขาไปว่า ลองคิดดูดีๆนะ ว่าหากเป็นเขา ถ้ามีผู้ชายโทรหาฉันทุกชั่วโมง และฉันบอกว่า อ๋อ เป็นแค่พี่น้องค่ะ จะเชื่อไหม และจะรู้สึกยังไงบ้าง เหตุการณ์นี้เชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอ และนี่มันคือหนึ่งในปัญหาความสัมพันธ์หลัก มันเรียกว่า micro-cheating หรือคำจำกัดความใหม่ของกลุ่มพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆที่คลุมเครือ ไม่สามารถระบุแบ่งระหว่าง micro-cheating กับการนอกใจได้อย่างชัดเจน ถึงแม้ว่า micro-cheating จะไม่ใช่พฤติกรรมการนอกใจโดยตรงแต่กลุ่มพฤติกรรม micro-cheating ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความสนใจในตัวบุคคลอื่นนอกเหนือจากคู่รัก นำไปสู่การสร้างโอกาสในการใกล้ชิดกับเพศตรงข้าม ไม่ว่าจะเป็นทางอารมณ์หรือทางร่างกายที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อคู่ของตัวเอง และสามารถก่อให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ ไปจนถึงการนอกใจได้ในเวลาต่อมา เนื่องด้วยสภาพสังคมและวิถีชีวิตของคนในปัจจุบัน ที่สื่อสังคมออนไลน์เข้ามามีอิทธิพลอย่างมาก micro-cheating จึงถูกนำเสนอออกมาในแง่มุมที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการเข้าหาผู้อื่นในโลกออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ แต่ที่จริงแล้วคำว่า micro-cheating นั้นครอบคลุมพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆที่คลุมเครือทั้งในโลกความจริงและโลกออนไลน์ การจะชี้วัดว่า micro-cheating อาจทำได้ยาก เนื่องจากเส้นแบ่งของ micro-cheating และการนอกใจยังไม่ชัดเจนสาเหตุมาจากการที่แต่ละบุคคลมีเจตคติเกี่ยวกับความสัมพันธ์และการให้นิยามคำว่านอกใจที่แตกต่างกัน แต่ทุกๆพฤติกรรมที่เข้าข่าย micro-cheating จะมีหนึ่งลักษณะร่วมกัน คือการกระทำพฤติกรรมบางอย่าง โดยมีความรู้สึกที่ไม่อยากเปิดเผยการกระทำนั้นๆแฝงอยู่ อาจสรุปให้เข้าใจได้ง่ายๆว่า พฤติกรรมที่เข้าข่าย micro-cheating คือพฤติกรรมที่ไม่ได้คิดผิดต่อคู่รักชัดเจน จนถึงขั้นที่จัดว่าเป็นการนอกใจ แต่เป็นพฤติกรรมนอกลู่นอกทางเล็กๆน้อยๆที่เราไม่อยากให้คู่รักรับรู้ ตัวอย่างกลุ่มพฤติกรรมที่เข้าข่าย micro-cheating ในโลกออฟไลน์ ส่งยิ้มแบบโปรยเสน่ห์ให้คนแปลกหน้า แอบมองเพศตรงข้ามที่เดินผ่านไป โดยมีความคิดบางอย่างแอบแฝง บันทึกเบอร์โทรศัพท์ด้วยชื่อปลอมเพื่อปกปิดคู่รัก ใกล้ชิดกับเพศตรงข้ามเป็นพิเศษ โดยไม่เคยแนะนำบุคคลนั้นให้คู่รักรู้จัก หรือไม่เคยเล่าถึงความใกล้ชิดสนิทสนมให้คู่รักรับรู้ ไม่เปิดเผยชัดเจนว่ามีแฟนหรือคู่สมรส เป็นห่วง นึกถึง หรือดูแลบางคนเป็นพิเศษ ไปเที่ยวหรือทานข้าวกับเพื่อนเพศตรงข้ามโดยไม่ให้แฟนรับรู้ ซื้อเครื่องดื่มให้เพศตรงข้ามในผับบาร์ เก็บสิ่งของที่มีความทรงจำเกี่ยวกับแฟนเก่าไว้ หรือ micro-cheating ในโลกออนไลน์ เช่น พูดคุย หรือมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนเก่าผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ โดยเฉพาะในวันสำคัญ หรือเพื่อนึกถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยผ่านมาด้วยกัน กดไลค์ กด love หรือคอมเมนต์โพสต์ของใครสักคนเป็นประจำ การคุยเล่นหยอกล้อกับเพศตรงข้าม ผ่านทางแชททางออนไลน์ส่วนตัวต่างๆ เช่น Direct Message ใน Instagram หรือ Messenger ของแอปพลิเคชัน Facebook เป็นต้น การเล่นแอปพลิเคชันหาคู่ หรือการไม่ลบบัญชีผู้ใช้ออกจากแอปพลิเคชันหาคู่ เช่น Tinder เป็นต้น ค่อนข้างเห็นได้ชัดอยู่แล้วว่า Micro-cheating สร้างโอกาสในการใกล้ชิด และโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นที่ไม่ใช่คู่รัก จึงมีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ และทำลายความเชื่อใจของอีกฝ่าย และอาจก่อให้เกิดการนอกใจตามมา ถ้าอยากรู้ว่าพฤติกรรมที่ทำอยู่เข้าข่ายไหม ลองจินตนาการดูว่าถ้าแฟน สามี หรือภรรยาของเรานั่งอยู่ข้างๆ เราจะทำพฤติกรรมนี้ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ ก็อาจจะพอตีความได้เบื้องต้นแล้วว่า พฤติกรรมนี้เข้าข่าย micro-cheating ให้เรานึกถึงคุณค่าของความสัมพันธ์ที่มีอยู่ นึกถึงคนที่อยู่ข้างๆ และถ้าไม่ได้ลำบากใจหรือรบกวนในการรักษาตัวตนของเรามากนัก การเลือกที่จะไม่ทำพฤติกรรมเหล่านั้น น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเอง และคนข้างๆด้วย